ตาต้า ตีตี้ ตาต้าไดโนอ่อนหวาน ตีตี้ไดโนหัวไว โตโต้ไดโนวุ่นวายสนุกสดใสผจญภัยด้วยกันตาต้าตีตี้ ไดโนมหัศจรรย์
ตอนภูตไดโนเสาร์
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้จะปรุงอาหารอะไรนะ
น้องๆรู้ไหมคะว่าถ้าอยากเติบโตแข็งแรงน้องๆต้องดื่มนม
ไม่ว่าจะเป็นนมวัวนมแพะหรือแม้แต่นมถั่วเหลืองล้วนมีประโยชน์กับน้องๆทั้งนั้น
น้องๆมาฟังกันครับว่านมมีประโยชน์อย่างไรบ้าง
ดื่มนม ดื่มนม เด็กๆเราต้องดื่มนม ก็นมมีประโยชน์นะ มาเรามาดื่มนม ดื่มนม ดื่มนม ทุกวันเราต้องดื่มนม ก็นมมีคุณค่านะ มาเรามาดื่มนม ดื่มนม3 แก้วต่อวัน ดื่มหลังอาหารทุกวัน ดื่มนม3 แก้วต่อวัน ดื่มหลังอาหารทุกวัน
เอาล่ะรู้จักประโยชน์ของนมกันแล้วน้องๆก็ต้องดื่มนมทุกๆวัน
พวกเราไม่ดื่มนมวัวเราดื่มนมจากพืชเช่นนมถั่วเหลืองหรือนมอัลมอนด์แทน
ดื่มแล้วเราก็ไปเรียนรู้โลกกว้างกัน
วันนี้ฟ้าใสไม่มีเมฆเลยคืนนี้เราออกมาดูดาวกันดีไหม
ดีดีตาต้าไม่ได้ออกมาดูดาวหลายวันแล้ว
พี่เอากีตาร์มาร้องเพลงตอนดูดาวดีกว่า
อย่าเลยพี่โตโต้เราดูดาวเงียบๆสงบสงบดีกว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าคืนนี้เจ้าตาต้าตีตี้โตโต้จะมาดูดาวเราหาทางแกล้งพวกมันดีกว่า แล้วจะแกล้งยังไงล่ะ มืดๆค่ำๆก็ต้องแกล้งปลอมเป็นผีสิถึงจะสนุก โอ้โห เรื่องแกล้งเขานี่หัวไวจริงๆ มาวางแผนกันคืนนี้เราจะแปลงร่างเป็นภูตผี ว้าวดาวเต็มท้องฟ้าไม่มีเมฆบังเลยสักนิด
อากาศก็เย็นสบายไม่ร้อนไม่หนาว
เป็นการดูดาวที่มีความสุขมาก
เอ๊ะแสงอะไรนะหรือจะเป็นหิ่งห้อย
ไม่ใช่หรอกตัวใหญ่กว่าหิ่งห้อยเยอะ
ออกมาสองตัวเลย
โฮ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 ข้าคือภูตไดโนเสาร์ข้าจะมาเอาชีวิตของพวกแกสามพี่น้อง ภูตไดโนเสาร์คืออะไรเหรอ ภูตก็คล้ายๆผีใช่ไหม ใช่ แต่ดุร้ายกว่าผีหลายเท่า
<laughs> เราไม่ได้ทำอะไรไม่ดี จะมาเอาชีวิตพวกเราทำไม
เพราะพวกแกน่ากิน เอ้ย ไม่ใช่ เพราะพวกแกมาขวางทางเดิน ถือเป็นการลบหลู่พวกเรา งั้นเราหลบให้ก็ได้ อย่ามาทำเป็นตลก พวกแกทำผิดไปแล้ว ต้องรับโทษ
ใครจะรับโทษ ฉันรู้แล้วว่าพวกแกไม่ใช่ภูตไดโนเสาร์
เฮ้ย พูดแบบนี้มันยิ่งเป็นการลบหลู่พวกเรา
นอกจากลบหลู่แล้ว เรายังจะไล่พวกแกด้วย เพราะพวกแกคือเจ้าบรูโต้บิ๊กดัม
อ๋อ มาหลอกว่าเป็นภูตไดโนเสาร์เหรอ ขว้างพวกมันเลยตีตี้ นี่แน่ โอ้ย
นี่แน่
โอ้ย หนีดีกว่า
กำลังดูดาวสวยๆ เสียบรรยากาศหมดเลย
ไล่พวกมันไปได้แล้ว มาดูดาวกันต่อดีกว่า
อะดูดาวตกสิ
สวยจังเลย
อยากให้ดาวตกไปตกใส่เจ้าบลูโต้บิ๊กดัมจังเลย เฮ้ย ดาวตกพุ่งมาทางเราอะ ไหนเฮ้ย โอ้โห เรื่องภูตผีปีศาจไม่มีจริง น้องๆอย่าไปหลอกให้เพื่อนๆกลัวผีนะครับ